อันนี้ถือปลาดุกครับผม โอ้ย มีตัวครับมีตัว โอ้เพิ่งขันเบ็ดครับผม ครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับผม มายามเบ็ดครับผมในเวลายามเบ็ดแล้วตีห้ากว่าๆแล้วครับผมสวยแล้ว นะครับผมเริ่มจากหลังแหลกเข้าก่อน นะครับผมมาเบื้องหลังนี่ สีโกงๆครับผมขั้นโกงๆ อ้าวมีตัวครับผม มีตัวครับมีตัว โอ้เพิ่งขันเบ็ดครับผม เอาละ แต้มแรกแหกมานครับผมมาแล้ว เอา แต้มแรกแหกมานครับผม ครับผมปลาคอใส่งามเลย โอ้กินเลือกครับผม เบ็ดใส่เป็นเบอร์สิบห้าครับผม เบอร์สิบห้า ตาปลาสลามครับผม ดีของเพิ่นอยู่ครับผมเบ็ดยี่ห้อนี่ ลองสื่อมาเบิ่งครับผม ก็ผ่านอยู่ เบ็ดเบอร์สิบห้าแต่ว่ากินเลิกครับผม แต่ว่า เบอร์สิบเจ็ดสิพอดีครับผม เบอร์สิบเจ็ด สิพอดีเลยครับผม เพราะว่าสิกินบ่เลิกครับผมเพราะว่า ดวงมันใหญ่ ผมลองเอาเบอร์สิบห้ามาเบิ่งซื่อๆครับผมก็เขาท่าอยู่ นี่ครับผมใส่ถุงเรียบร้อย ไปครับผม มาครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกัน โซน เทิงครับผม ด้านบน อุ้ย อ๋อเม็ดลังนี่คือเป็นยังสิ โอ้ หลุดหลุดหลุด ไปกันครับผม มา มึงลังนี่ครับผม โอ้ย หลุดอีกแล้ว โอ้ มาสาบครับผมเดี๋ยวขอตัวเก็บเบ็ดก่อนครับ ครับเบื้องหลังนี่ครับผม เมื่อกี้คือเห็นขั้นเบ็ดสีดึงดึงอยู่ เบิ่งครับขั้นจมเลย โอ้หลุดแล้วล่ะผมว่า ไอ้น้อ โอ้หลุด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  โอ้ยเบิกหลังนี่ครับผม เมื่อกี้ผมมาได้ทายครับผมผมมาแตะบ่ถือก อันนี้ถือปลาดุกครับผม โอ้ย ปลาดุกใสสวยครับผม ขึ้นมาถึงดีกว่า โอ้ผมยกขั้นเบ็ดขึ้นแบบดีครับผม นึกว่าจะบ่ถือครับ อ๋อใส่งามๆครับผมแต้มสองเฮา ยามมาหลายหลังแล้วครับผมแต่ผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งมันบ่ถือครับผม โอ้เมืองเสานี่สิมานจักแต้มครับผม ไปก็ถือว่า บ่เหี่ยวครับผม เดี๋ยวขอตัวเก็บกันครับ เอาเมืองหลังนี่ครับผม มันไปหยังน้อเนี่ย น่าจะปลาเข็งครับผม โอ้ปลาคอปลาคอ เอา ปลดกันครับผม ปลาคอหน่อยครับผม ใส่งามอยู่ ปลาคอหน่อยครับผมแต้มสามขึ้นนี่ โอ้เสานี่ครับผม ถือว่าบ่หมานปานใดครับผมเสานี่ อีกหลังนึงก็หลุดไปครับผม โอ้เสียดายครับผมน่าจะตัวใหญ่ครับผมปลาใหญ่เลยล่ะ ดึงเบ็ดจนโกงครับผม มา มามาเติมกันอีกแล้วครับผมสามแต้ม ครับผมใส่ถุงเรียบร้อย เอาเมืองหลังข้างหน้านี่ครับผม เอาเอาแล้วครับผม โอ้ เอาแล้ว โอ้ย นึกว่าตัวจะใหญ่ ตัวขน้อยครับผม โอ้ เมืองครับป้าเขา โอ้ น่าสิบ่อยู่แล้วครับ โอ้ ขอตัวเก็บครับผม ครับผมก็หอดรถเรียบร้อยครับผม ครับผลงานครับผม มันนี่ก็หมานอยู่ครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งกันไกลๆครับผม นี่ครับผมผลงานตอนเช้าๆเป็นปลาดุกครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม หลังกันหาบ่เห็นครับผม อืมครับผม เป็นปลาดุกแล้วก็ปลาคอสามตัวครับผมแล้วก็ กบตัวหนึ่งครับผม เอามานะครับผม แต่ตัวบ่ใหญ่ครับผมปลาคอม่วนรุดไปน่าจะตัวใหญ่อยู่ครับผม ก็มาสวยพวกครับผมมื้อนี้ จนบ่แก้ง มาแต่ตีสี่น่าจะพอดีครับผม ครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆแดดกำลังออกครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆครับผมเสียงนกขัน น้ำหมอกก็ลงอยู่ครับผมแต่บ่ค่อยหนา ไปครับผมก็สิกลับบ้านแล้วครับ ก็สิมานเท่านี้แหล้วครับผม เดี๋ยวปลาดุกนำตัวหนึ่ง ก็พอดีอยู่ได้กินครับผม ก็สิฝากเพียงแค่นี้แหละครับ ใครมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผม เดี๋ยวรอติดตาม คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็สิฝากเพียงแค่นี้แหล้วครับผม สวัสดีครับ